ความประหม่าความตื่นเต้นนะคะ ความประหม่าความตื่นเต้นถ้ามองในทางธรรมมันคือเรื่องของการยึดมั่นถือมั่น การมีตัวกูของกูนะคะ ก็คือเราประหม่าเราตื่นเต้นเพราะว่าเราเราพยายามจะเซฟความเชื่อมั่นในตัวเอง เราไม่มั่นใจในตัวเองนั่นเองก็เลยทำให้ประหม่าตื่นเต้น ถ้าในทางโลกนะคะ ความประหม่าตื่นเต้นอย่างแม่อาร์ตทำงานนะคะแม่อาร์ตเป็นผู้บริหารบริษัทเนี่ย แม่อาร์ตจะเห็นว่าเวลาเด็กมา present งานให้เราดูหรือว่าเราไปไปเข้าอบรมคอร์สหรือว่าไปงานสัมมนาอะไรต่างๆเนี่ยเราเห็นความตื่นเต้นของคนน่ะ มันเกิดจากการที่เรามีองค์ความรู้ในตัวเราเองไม่เพียงพอ ก็คือการเรียนรู้โลกนะคะใน ในข้อมูลความรู้ในการใช้การทำงานเนี่ยไม่เพียงพอนั่นเอง ถ้าเรามีองค์ความรู้ที่มากเพียงพอแตกฉานแทงตลอดในองค์ความรู้แบบโลกนะคะ เวลาเราไปเกี่ยวข้องกับการงานนะคะ ไป present ไปทำกิจการงานอะไรก็แล้วแต่เราจะไม่ตื่นเต้นเลยนะคะ การเพิ่มองค์ความรู้อันนี้ก็คือการเรียนรู้โลกอยู่สม่ำเสมอ การเรียนรู้เทคโนโลยีนะคะ การปรับปรุงตัวเองโดยการเข้าคอร์สอบรมสัมมนา การศึกษาหาองค์ความรู้ในช่องทางสื่อมีเดียต่างๆ นั่นเองจะทำให้เราเพิ่มความมั่นใจ ในองค์ความรู้เรา แล้วก็ฝึกสมาธิเข้าไปด้วยนะคะ พอเราฝึกสมาธิสติสัมปชัญญะดีๆ เรามีองค์ความรู้ภายในตัวเรามากๆ เราจะสามารถเรียงร้อยข้อมูลนั้นมาใช้ในทางโลกได้ดีขึ้น อาการประหม่าตื่นเต้นจะลดลงนะคะ แล้วที่สุดยอดกว่านั้นหากเราฝึกนะคะทำสมถะวิปัสสนานะคะ การเห็นความไม่เที่ยงไปเรื่อยๆ ลดภาวะความมีตัวตนเราลงไปเรื่อยๆ ได้เมื่อไหร่เนี่ย ความประหม่าตื่นเต้นเราจะไม่มี เพราะว่าเราไม่ยึดมั่นถือมั่นในตัวเองในตัวตนของเรา หรือคลายความยึดมั่นถือมั่นในตัวตนของเราออกไปนั่นเองนะคะ อันนี้เป็นวิธีคลายความประหม่าและตื่นเต้นค่ะ